ชิมพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วชิมครับเอา จัดไป
เอา
เข้า
เอา
เข้า
เอา
เรื่องเมนูอาหาร มันดังอยู่แล้วแต่เขาเลือกเมนูนี้มาเพื่อจะโปรโมทซึ่งมันก็มีเหตุผล
ผมว่าพี่เขาคล่องไปอะตอนที่เรายังไม่ได้ถามอะแต่พอผมถามเขาเริ่มแบบ ตะกุกตะกักเอ๊ะ
จุกเรื่องกล้วย
เรื่องกล้วยเหมือนพี่เขาเอ๊ะ
หาว่าจะตอบคุณว่าอะไรดีคุณเลยไม่มั่นใจบูมไม่คิดเหมือนพี่โย่ง
อ๋อบูมไม่คิดอะไรเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย อ้าว
เฮ้ย
จะหลอกเขา
มันเพลินมันเพลินบอกเลย ดีมาก
มันดีมาก
มันเค็มปีเลยอ่ะ
โต๊ะอีนะครับ
เฮ้ยอร่อยมาก อร่อยมาก
มาดูโต๊ะนี้มาดูโต๊ะนี้
คือมันอร่อยมันแบบแต่ตอนแรกคิดว่ามันเผ็ดมากแต่เอ้ยไม่พอกินไปสักพัก
มันก็มีหลายรสเพิ่มขึ้นมา
พอมันกินแบบสดเนี่ยพอของเขาสดมันก็เลยอร่อย
อุ้ยดูซาร่ากินใหญ่เลย
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยอร่อยอร่อย
ใต้สะพานพระรามสี่
อ้าวถือว่าโต๊ะนี้โอเคนะโต๊ะนี้โอเคของหนูมาดูก่อนมาดูก่อนโต๊ะนี้โต๊ะอีนะน้องบูมไตวายอยู่ไตวายอยู่พี่หวัดคุณเป็นใครมาจากไหนครับ
ก็เป็นนักแสดงอิสระครับส่วนหนึ่งก็นักแสดงละครเวที
ที่ไหนคะเก่งมาก
ละครเวที
ใช่ครับ
เขาเล่นละครเวทีเขาเลยโอ้โหๆแต่จังหวะมาเจอโย่งถามเรื่องกล้วยอึกอักเลยตอนนั้นคือคุณไม่ได้เตรียมมาก่อนว่าเขาจะมาถามเรื่องนี้
ก็ว่าน่าคุ้น
ใช่กล้วยเฮ้ยซื้อที่ไหนวะกล้วย ลืมคิด คิดแต่มะพร้าว
ไม่ถ้ามะพร้าวตอบเลยอัมพวา
ไม่แล้วหวัดตาล็อกแรกเราคิดเหมือนคิดเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆอ๋อซื้อตลาดไม่เชื่อไม่เชื่ออ๋อแฟนผมแฟนผม คิดเรื่องใหม่ไปเรื่อย
ขอบคุณนะฮะตอนนี้โต๊ะอีนะครับ
ครับ โอ้โห ผมว่า คนครับคน สุดยอดครับอันนี้มั่นใจแล้วกินได้แน่นอนผมชอบ
โอ้โหยังไม่จบไม่สิ้นนะโต๊ะนี้นะ
แซ่บดี
พี่ลิงลองดู
พี่ลิงลองดูพี่กินกุ้งปูเลยปูม้า แต่จะเผ็ด
ถึงใจถึงใจ
ถ้าใครที่ไม่ชอบเผ็ดต้องบอกเขาเลยว่า
เผ็ดน้อย
ขอให้เผ็ดน้อยหน่อยเพราะว่าตาม step นี่คือเผ็ดแต่ทีนี้ถ้าคุณกินแหนมกับขนมจีนกินแหนมขนมจีนเข้าไป
ขนมจีนผักสด
อุ้ยอร่อยเว้ยส้มตำที่นี่ออกแนวเหมือนอารมณ์ของอีสานหน่อยไอตัวน้ำปลาร้ามันไม่เหม็นปกติผมไม่กินไง
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะอันนี้ใส่น้ำปลาร้าป่ะ
น้ำปลาร้าวันนี้เราเอามาด้วย
น้ำปลาร้าปรุงรส
มีเนื้อปลา
ร้านตำมั่ว
ใช่เลยค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
บ้าบอร้านตำมั่ว โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเก๋ไก๋มากใช่ไหมคือร้านตำมั่วใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนว่าตู่มีหน้าที่ในการ train พนักงานในเรื่องของการทำส้มตำนะคะแล้วก็ไป set up สาขาใหม่ที่เปิดเพราะว่าตำมั่วเราจะมีสาขามากกว่า100สาขาค่ะ
มากกว่า100สาขา
ใช่ค่ะ
ไปไกลมาก
ครับ
เอาละครับงั้นเราไป ดูร้านเขาหน่อยครับ
นี่หนูสั่งหมี่โคราชเขาประจำเลยนะใช่ เนี่ยชอบปลาร้าเขามาก ชอบน้ำปลาร้าเขาแบบ คักๆเลย
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
เดี๋ยว
ไป
โอ้น่ากินมากอ่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะแม่ลุงนี้หนูเลือกร้านนี้ดีกว่า
แกงเห็ด
โอ้โห
เอาละสุดยอดเลยนะฮะร้านตำมั่วจริงๆแล้วทุกคนนะเป็นแฟนคลับร้านเขาอยู่แล้ว
อร่อยมาก
นี่ก็เป็นลูกค้าอยู่แล้ว
เคยไปอยู่แล้ว
ทุกคนเคยไปกินไปหมดเลยนะฮะแล้ววันนี้นะครับอุตส่าห์ให้เกียรติมาในรายการกับเราด้วยนะครับตำโคตรเจ้าสมุทรนะครับจากร้านตำมั่วนะครับได้ผ่านการรับรองเป็นเมนูโต๊ะอร่อยครับ สุดยอดมอบให้ด้วยนะครับพี่โตครับผมเอาวันนี้อุตส่าห์มานะให้เราครับผมคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วนะครับแล้วกลับมาจองโต๊ะ อร่อยกันได้ใหม่นะครับขยับเวลาหาขึ้นมานะครับเป็นทุกวันเสาร์เที่ยง 15 ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 และกลับมาจองโต๊ะกับเราโต๊ะนี้มีจองสวัสดีครับ อร่อยมากเลย ชิมได้ชิมได้ชิมได้มาบูมาลูก
สัปดาห์หน้าเตรียมเคลิ้มไปกับเชฟสาวสุดน่ารักและนักชิมสุดสวย
อุ้ยอะไรอ่ะ
น่ารักจังเลย
มึงสองคนไปเล่นกันข้างล่างไป
พร้อมกับมิตรภาพอันงดงามของพวกเธอ
เจ้าครับ ขนาดนี้เลยเหรอ ความชั่วร้ายของกระติบผักนะครับคาริสาถึงเอวเคล็ดเลย
จริงเหรอหนูทำอะไรชั่วร้ายอย่างนั้นเลยจริงๆเหรอ
พี่รอกินอาหารที่ไม่อร่อยไปเถอะพี่กระติบ
ของพี่อร่อยกว่าแน่นอนอันนั้นเลยก็ไม่รู้เลือดชุบแป้งทอด
ลองดูเขาบอกว่ารายการนี้เขากลัวดาราจะโง่มากเลยพี่
โอ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวก็รู้กันเลยว่าใครจะโง่ไม่โง่น่ะพี่ว่าพี่ฉลาด
โอ๊ย ตบกันเลยไหมล่ะ
Who is my chef? Who is my chef?